นี่ค่ะ บางคนบอกว่ากินกับแจ่วพริกแซ่บ มันโมเก็บกินอย่างนี้เลยค่ะ ไอโมว่าหมดต้นวันนี้แหละ โอ้นี่ต้นเตี้ยๆอย่างนี้เลยทุกคน <laughs> นี่เยอะมาก อะไรต่างคนต่างถ่ายกันเนี่ย
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บวันนี้นะคะ จะพามาเก็บผลไม้ป่าหายากค่ะ ทุกวันนี้ก็คือหายากแล้วเนาะก็คือลูกหว้าค่ะทุกคนนี่ เขมรสุรินทร์เขาเรียกว่าตุมปรีงนะคะ ต้นเตี้ยๆอย่างนี้เลย นี่แหละนี่แหละทุกคน อ๋อนี่ นี่ อันนี้ที่สวนอาหารภาษาสุขก็มีด้วยจ้ะ <laughs> อันไหนที่บอกว่าหายากนี่คือแบบที่นี่มีหมดเนาะ นี่ <laughs> หมดแดง นี่ค่ะ บางคนบอกว่ากินกับแจ่วพริกแซ่บ มันโมอร่อยมาก โอ้ย โอ้ย ชอบอะเปรี้ยว พี่ชอบกินลูกเปรี้ยวๆด้วยค่ะ
อันนี้คือน้ำลายไหลของแท้นั่นเอง
คอยดูลิ้นนะ คอยดูลิ้นนะ ลิ้นม่วงแต่ฉี่ไม่ม่วงนะคะ อร่อยมาก ผลไม้ป่าหายากแล้ว เมื่อคืนนั่งเถียงกับคนบ้า เขาว่าลูกหว้าไม่ใช่ต้นไม้พระราชทาน จังหวัดเพชรบุรีด้วยจ้ะ เขาบอกว่าลูกตาลเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดเพชรบุรีนี่ก็นั่งขำจน ลูกหว้าด้วยจ้ะ เป็นไม้มงคลเนาะ จริงๆเขาบอกว่า ใบอ่อนลูกหว้ากินได้ด้วย โมไม่เคยรู้ใช่ไหม ยอดอ่อนมีประโยชน์ด้วยจ้ะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ ส่วนผลก็คือมีวิตามินซีด้วยจ้ะแล้วก็แร่ธาตุต่างๆเยอะแยะเนาะ วิธีกินต้องขายเละขายเม็ดด้วยจ้ะ มีรสใหญ่ด้วยเหรอ
เขาขนดินค่ะช่วงนี้
นี่ประโยชน์เยอะจ้ะลูกหว้า จะกินอย่างนี้จ้ะด้วย อยู่ในดงลูกหว้า โมเข้ามาดูทางนี้ <laughs> นี่ สวย เอออร่อยอะ วันนั้นซื้อเขากินไงวันนี้ไม่ได้ซื้อเลยจ้ะมาเก็บสดๆคาต้น ไอโมอดใจไม่ไหว แต่จะบอกว่าจิ้มกับจิ้มเนี่ยพริกเกลือ มีรสใหญ่ด้วยเหรอ
เขาขนดิน
อร่อยมาก ก็ผล เอาสิคอ ไข่เม็ด นี่คือผลสุกมาก จะมีความหวาน อุ้ยหวานอมเปรี้ยวเหรอมั่ง ลูกหว้าด้วยจ้ะ ภาษาเขมรสุรินทร์เรียกว่าตุมปรีงเนาะ อร่อยอ่ะ โอ้ สดมาก อันไหนลูกที่หวานมันจะเหมือนลำดวนนะ เก็บกินเพลินมาก โม ชอบอ่ะ ขออนุญาตขายอย่างนี้เลย แซ่บนี่ขายตอนจุ่ม ตอนจิ้มนี่ มา นี่ มาค่ะทุกคน อร่อย คือต้นมันสูงใหญ่ก็จริงเนาะโมเนาะ แต่ว่ากิ่งมันเตี้ย มันก็เลยโน้มลงมาอย่างนี้ มันหย่อนลงมาเนาะ
ต้นมันสวย
ฮะ
ต้นมันสวย
ต้นหว้านี่เป็นไม้มงคลด้วยจ้ะ เหมือน พี่บัวขาวเนี่ยเขาจะล้อมไม้ขุดขายด้วยจ้ะ ส่วนมากก็คือต้นที่เขาจะนิยมก็คือต้นหว้า
แต่ต้นนี้ไม่ขายนะคะ
ต้นหว้า ฮะ
ต้นนี้ไม่ขาย
ล้อม แล้วคนนี้ให้พี่บัวมาล้อม ปกติถ้าผลไม้นี่คือเก็บต้นไหนก็ไม่ได้ เตี้ยไง อร่อยปะ แต่ถ้าจิ้มกับอันเนี้ยอร่อย กินเปล่าๆไม่เท่าไหร่ นะ ต้องคายเม็ด ลิ้น
ยัง
ยังเหรอ
ไม่ม่วงอะ
ลิ้นม่วง ฉี่ไม่ม่วงได้ไง รสชาติเปรี้ยว อมหวาน แล้วก็มีความฝาดตามเล็กน้อยด้วยจ้ะ เพราะตอนนี้หายากแล้ว บางพื้นที่ด้วยจะหายาก บางจังหวัดก็คือเขาอนุรักษ์เนาะเขาปลูกไว้ ต้องไปเพชรบุรีอ่ะถึงจะมีเยอะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดเขาเนาะ ลูกนี้ขึ้นสุด โมถ่ายไปตรงนี้ นี่อย่างนี้เลยอ่ะทุกคน อึ๊บ อึ๊บ <laughs> สนุกอ่ะ เก็บกินอย่างเมามันเลยอ่ะ
ตื่นตาตื่นใจ
สนุก อ๋อ กินเอากินเอาอ่ะ
ลูกเขียวมันกินได้ไหม
ลูกเขาบอกว่าลูกเขียวเป็นยาด้วย ไม่แน่ใจว่าเขาเอาไปต้มหรือเปล่า เป็นยาด้วยจ้ะ สมัยโบราณเนาะสมัยก่อน อีกสองอีกสอง เก็บกินอย่างนี้เลยค่ะ ไอโมว่าหมดต้นวันนี้แหละ อุ้ยมันเยอะมากเลยนะโม เก็บยังไงจะหมดแล้ว
มันเยอะมาก
อู้
ดูสิมันร่วงทิ้งเฉย
เออ มันร่วงทิ้งอ่ะ <coughs> มันน่าจะมีต้นเล็กๆบ้างเนาะ
อืม
กินแล้วต้องขาย อร่อย ลิ้นม่วงแต่ฉี่ไม่ม่วงเด้อ โอเค ทุกคน เดี๋ยวไปเก็บกินต่อแล้ว ยุงเริ่มมาแล้วเนี่ย บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ